สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำหุ่นยนต์เดินตามเส้นกันด้วยโปรแกรม Scratch นะฮะ หุ่นยนต์เดินตามเส้นเนี่ยเป็นหลักสูตรของ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตอนนี้นะครับ แต่ว่า ผู้ใหญ่ก็ทำได้นะฮะ จริงๆแล้วหลักสูตรนี่มันไปไวมาก การเรียนรู้เนี่ยค่อนข้างเร็วกว่าเดิม เมื่อประมาณสัก 20 ปีที่แล้วนะฮะ 20 กว่าปีผมทำหุ่นยนต์เดินตามเส้นเหมือนกัน แต่อันนั้นผมต้องออกแบบ ตัวอุปกรณ์เองทำฮาร์ดแวร์เองฮะ แล้วก็เขียนโปรแกรมด้วยภาษา Assembly เพื่อให้หุ่นยนต์วิ่งเดินตามเส้นแล้วก็ไปเก็บไข่หรือทำภารกิจที่กำหนด แต่ว่าในวันนี้เด็กๆชั้นป .6 เนี่ยก็จะทำคล้ายๆกันแต่ไม่ต้องทำอุปกรณ์เองฮะเราจะเขียนด้วยโปรแกรมแบบง่ายๆฮะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนผมทำสมัยมหาลัยนี้ค่อนข้างลำบากมากฮะกว่ามันจะทำได้ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ตัวนี้ เนื่องจากเราสามารถสร้างตัวละครเองได้ เดี๋ยวผมขอลบตัวเก่าทิ้งไปก่อน มาที่ตัวนี้มันจะมีวาดรูป กดวาดรูปนะครับ เราสามารถสร้างตัวละครจากตัวนี้ได้ เดี๋ยวผมจะทำหุ่นยนต์ด้วยตัวนี้นะครับ วิธีทำก็เดี๋ยวผมทำ เป็นกรอบตัวถังหุ่นยนต์ก่อน เอาแบบไม่มีสี ถ้าเครื่องหมายเนี่ยครับแปลว่าไม่ใส่สีเส้นขอบนะฮะ ไม่ใส่สีเส้นขอบ แต่จะมีสีที่ตัวลำตัวมัน เดี๋ยววาดขึ้นมาผมจะเอาหุ่นยนต์หน้าตาประมาณนี้เป็นสี่เหลี่ยม เสร็จแล้ว มีเซ็นเซอร์แล้วกันฮะ เซ็นเซอร์เนี่ย ผมใส่สีอื่นแล้วกัน ผมขอเป็นสีแดงนะครับ เซ็นเซอร์สีแดง แล้วก็เอาตำแหน่งเดี๋ยวขนาด ยังปรับได้นะฮะ ถ้าเรา เลือกตัวนี้อ๋อเมื่อกี้ผมวาดไม่รู้มันซ้อนลงไปแล้วมีตัวเล็กซ้อนอยู่ ลบทิ้งก่อน กด delete ทิ้งไป ตัวนี้ถ้ารู้สึกว่ามันใหญ่ไปเนี่ยทำให้เล็กลงได้ครับ แล้วก็ทำเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันก็ ใช้ตัวนี้แล้วกัน คัดลอก แล้วก็วางลงมา ผมขอวางไว้ตรงนี้ ตัวละครเราขอเซนเซอร์นี่อีกตัวหนึ่งใช้อีกสีหนึ่ง เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันครับ ผมขอใช้เป็นสีน้ำเงิน มีแดงกับน้ำเงินนะฮะ แล้วก็จัด ให้สวยงาม ขยายดูได้ฮะ ด้านขวามือจะเห็นเนี่ยขนาดตัวและรูปทรงเป็นแบบนี้นะฮะที่เราสร้างขึ้นมา เดี๋ยวเอาแบบง่ายๆก่อนมีแค่นี้ มีหุ่นยนต์แล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่2ตัวสีแดงกับสีน้ำเงิน พอเราสร้างตัวนี้เสร็จแล้วกลับมาที่โค้ดนะครับ เราก็สามารถเขียนโค้ดตัวนี้ได้ แต่ว่าเราต้องสร้างสนาม สนามเนี่ยก็มาที่เหมือนกันครับ ฉากหลังแล้วก็สร้างเองได้ มาที่วาดรูป ตรงวาดรูปเนี่ยครับ เราก็ สนามเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำสนาม มีหลายๆรูปแบบแล้วกันเดี๋ยวโทษครับ สนามเนี่ยจะใช้เส้นอย่างเดียวแต่ไม่ใส่สีฉะนั้นสีตรงนี้เราเลือกไว้ไม่ใส่สี แต่ว่าเส้นเนี่ย ผมอยากได้เส้นสีดำเป็นพื้นสนาม แล้วก็ ใส่เป็นเส้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองวาดดูก่อนตัวนี้เส้นเป็นขนาด1ถ้ารู้สึกมันเล็กไปเดี๋ยวเพิ่มขนาดก่อน สมัยทำ robot ตอนนั้นเนี่ยเส้น ที่อาจารย์ให้ก็จะเป็นเทปอะเทปสีดำแปะบนพื้นหุ่นยนต์มีเซ็นเซอร์แล้วแต่จะติดกี่ตัวก็ได้ แล้วก็ ให้มันวิ่งบนเส้น โดยมีลักษณะเส้นทางต่างๆเดี๋ยวผมวาด เส้น แล้วก็ มีรูปทรงนี้ด้วยกันรูปทรงกลม ประมาณนี้ ดีไหม ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ มีอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ ไม่อยากให้เล็กเกินไป นี่ครับนี่คือสนามแต่ว่าเส้นมันซับซ้อนนิดนึง เดี๋ยวผม ต้องแปลงเป็น bitmap นะที่เราวาดเนี่ยเป็นเวกเตอร์เวกเตอร์นี่ยังสามารถปรับรูปทรง ของแต่ละอันได้แต่ถ้าแปลง bitmap นี่คือเป็นจุดเป็นจุดเนี่ยเราจะแก้อะไรอีกไม่ได้แล้วผมแปลงเป็น bitmap แล้วมันต้องแก้ทีละจุด ฉะนั้นผมจะใช้ยางลบ ตัวนี้ในการลบ ส่วนที่ไม่ต้องการไป อันนี้ผมลบ ผมจะให้เป็นเส้นเดี่ยวๆฮะวิ่งรอบสนามเอา ไม่มีทางตัดกันนะถ้าตัดมันจะลำบากหน่อย แต่ว่าสมัยนู้นที่ผมทำเนี่ย มีทางแยกด้วย เราต้องเขียนโปรแกรมดักทางแยกด้วยซึ่งจะยากกว่านี้หน่อย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวย่อไปดูก่อน นี่คือสนามของเรานะเราจะให้หุ่นยนต์วิ่งตามนี้ลองดูว่าบางทีถ้ามีเศษไหนลบไม่หมดนะพยายามลบให้เกลี้ยง เดี๋ยวกลับมาดูตรงโค้ดนะครับ จะโค้ดให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ย จะเห็นว่าหุ่นยนต์ดูตัวใหญ่ไปนิดนึงเราทำให้เล็กลงได้นะฮะ แล้วก็กลับไปที่ ตัว costume นะฮะ แล้วก็ปรับขนาดเนื่องจากมันเป็นเวกเตอร์เนี่ยกดมาตรงนี้เราเลือกทั้งหมดนะ เราสามารถย่อมันลงได้ เราดูว่าขนาดหุ่นยนต์มันใหญ่ไปไหม เดี๋ยวนะฮะ ผมย่อลงมาอีกหน่อยนึง พยายามไม่ให้เล็กหรือใหญ่เกินไป แล้วก็ตรงตาเนี่ย หรือเซ็นเซอร์เนี่ยเราปรับขนาดมันอีกก็ได้ คือทำแล้วมันอาจจะวิ่งได้ไม่ดีเราก็ต้องมาแต่งเอาจะแต่งตัวรถหรือแต่งที่โค้ดก็ได้ ต้องดูประกอบเอา ประมาณนี้ ถ้าเราเอาหุ่นยนต์ไปวาง จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในโค้ดเนี่ย เราจะทำให้มันวนไม่รู้จบแล้วกัน ตรงควบคุมเนี่ยเราเอาเป็นวนซ้ำตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องเงื่อนไข เราเอาเงื่อนไขมา2อัน ถ้าแล้วนะฮะ ถ้าแล้วหรือ if นะฮะภาษาอังกฤษเป็น if เสร็จแล้วจะมีตรวจจับเนี่ย ตรงนี้นะเซนเซอร์ของเรา ตรวจจับสีนี้แตะกับสีนี้ ลองดูฮะ ผมใส่ถ้าสี เซนเซอร์สีแดงนะฮะ ปุ๊บ เลือกสีแดงใช้ที่ดูดสีได้ เราไปเลือกให้โดนที่สีแดง ถ้าสีแดง แตะกับ สี ดำ ดูดสีเอานะฮะ ซึ่งเป็นสีของสนาม แล้วใช้ทำอะไร ลองนึกดูนะฮะ ถ้าแบบ หยุดวิ่งเบี้ยวเอียงหรืออะไรก็แล้วแต่ สีแดง แตะกับสี ดำ มันควรจะต้องเลี้ยวซ้ายนะฮะ มันควรจะเคลื่อนไหวโดยการ หัน ไปทางนี้ฮะ กี่องศาดีล่ะ ลอง 15 องศาก่อนแล้วกัน แล้วก็ ถ้าอีกสีหนึ่ง ก็ให้หันอีกทางหนึ่ง แล้วก็ใช้ ตรงตรวจจับ ก็เป็นเซนเป็นสีน้ำเงิน กับสีดำนะฮะ สีน้ำเงิน แตะกับสี ดำ อันนี้ผมลบลับนิดนึง เพราะทำแบบรู้อยู่แล้วฮะ แต่เราค่อยๆเรียนรู้ตามไปแล้วกัน แค่หันไม่พอฮะ ต้องให้มันขยับด้วย ก็คือถ้า มันหันได้ถูกต้องแล้ว ให้เคลื่อนที่ ลองเคลื่อนที่ทีละน้อยๆก่อนแล้วกัน เคลื่อนที่ทีละหนึ่งแล้วกัน แค่นี้นะครับ นี่ตัวโค้ด เดี๋ยวขยายให้ดู ตอนนี้ตัวโค้ดนะฮะ เดี๋ยวลองเล่นนะครับ กดตรงนี้เพื่อเล่น ผมจะวิ่งไปเจอปุ๊บ หมุนอย่างนี้ไม่ work อ่ะ stop ก่อน การหมุนเนี่ยฮะเดี๋ยว เราเริ่มที่จุดไหนดีล่ะ เดี๋ยวหมุนเป็น90องศาก่อน เราเซตค่าตั้งต้นให้มันก่อนนะ8 9 90เดี๋ยว โอเคตรง 91กันนั่นแล้วก็ระยะตรงนี้ เดี๋ยวเราให้มันเคลื่อนที่เราเซตค่าตั้งต้นให้มันก่อน ตรงนี้ใช้เหินก็ได้ หรือไปที่ก็ได้ไปที่แป๊บมันกระโดดไปเลยฮะ ไปที่ตำแหน่งตอนนี้7675นี่คือตำแหน่งตั้งต้น แล้วก็ ทิศทางเป็น90องศาตั้งต้นนะฮะก่อนที่จะเข้าลูปวนซ้ำนะฮะแล้วก็ใส่เหตุการณ์นิดนึงเมื่อคลิกธง ก็ให้เริ่มทำงานคลิกธง แป๊บลองดูซิ มันพอหมุน ผมพอจะรู้แล้ว เดี๋ยวมาแก้ตรงนี้ก่อน คอสตูมนะเพราะว่ามันไม่อยู่ตรงกลาง ตรงนี้ เราให้หุ่นยนต์มันอยู่ตรงกลางก่อน นี่คือจุดหมุนของเรา ที่จุดหมุนมันแปลกๆก็เลยตกไป กลับมาใหม่กดธงมันจะกระโดด จุดศูนย์กลางไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวฮะ ไปที่ตรงนี้ แล้วหัน90ตรงนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะ ไปที่16 96 16 9 16พอได้อยู่ ปื๊ด เนี่ยวิ่งตามเส้นแล้วเห็นไหมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วหุ่นยนต์วิ่งตามเส้น แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อน แต่ละเส้นเนี่ยมันผ่านได้หมดไหม น่าจะผ่านได้หมดนะตัวนี้ เพราะว่ามันวิ่งช้าอยู่นะถ้าเกิดเราทำครั้งแรกมันไม่สำเร็จเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างเช่นอาจจะลองเปลี่ยนความเร็วหรือเปลี่ยนจุดหมุนเห็นว่าหมุน15องศาเนี่ยพอได้ แต่เราจะทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหม นี่คือคำถามว่าจะเร็วกว่านี้ได้ไหมและจุดหมุนเนี่ยมันขึ้นกับความยาวของตัวถังรถด้วย ใช่ไหมจุดหมุนมันอยู่ตรงกลาง stop ก่อน ปื๊ด เดี๋ยวผมไปดูที่ costume ก่อนฮะ ตัวนี้ เพราะว่าจุดหมุนมันอยู่ตรงนี้ เราสามารถ เปลี่ยนมันได้นะให้มันตัวสั้นลง ให้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดหมุนของมัน หรือว่าอาจจะให้ตรงนี้เป็นจุดหมุนของมันก็ได้ เสร็จแล้วกลับไปที่โค้ดใหม่ เราสามารถแก้ได้ คือเราเพิ่มความท้าทายมันคือเพิ่มความเร็ว คือเราเขียนวิ่งช้าๆหมุนแค่นี้มันได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราให้มันเร็วขึ้น มันจะยังวิ่งได้อยู่ไหมโค้ดเราเราดู นี่รถวิ่งเร็วมากแล้วปื๊ดปื๊ดปื๊ดยังอยู่ได้ เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำแข่งกันว่าใครทำรถวิ่งเร็วได้ที่สุดเร็วมากที่สุดที่สนามแบบนี้ครับ หยุดก่อน เดี๋ยวนะครับ ผมขอดูหน่อยรู้สึกมันแปลกๆตอนนี้ ปุ๊บ อ๋อมันเอียงเนี่ย ฉะนั้น ลงมาตรงนี้หน่อย ผมอยากให้เริ่ม ตรงนี้ดีกว่า อยากให้มันเริ่มตรงนี้ ดูตำแหน่งตรงนี้ครับลบ153กับ152ทาง90เดี๋ยวเพิ่มความเร็วก่อน เพิ่มเป็นเท่าไหร่ดี10ไหวไหมเดี๋ยวลองดูฮะ คลิกธงปื๊ดโอ้ไม่ไหวฮะความเร็ว10เห็นไหมมันหลุดนะฮะ เราอาจจะต้องปรับค่าเช่นลดความเร็วลง อาจจะเพิ่มองศาการหมุน15องศาอาจจะน้อยไปเอาเป็น30 30แล้วลองดูฮะ แล้วลองปรับแต่งดู ว่ารถเราเนี่ย วิ่งไหวไหมนี้ตัวนี้วิ่งเร็วมากเลยฮะ แล้วกลับไปที่10เหมือนเดิม จะได้ไหมตอนแรกที่10มันไม่ได้10ก็ยังได้เห็นไหมครับ10ไม่ได้อยู่ดีวิ่งหลุดก็ต้องปรับเอาว่าตรงนี้มันมีโค้งหักค่อนข้างเยอะฮะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆฮะ คือ สำหรับเราเนี่ยเราลองหัดแล้วก็ปรับปรุง เช่นบางทีวิ่งไม่ดีเราอาจจะเพิ่มเซ็นเซอร์ให้มันเยอะขึ้นแล้วก็เพิ่มเงื่อนไข เวลาตอนเลี้ยวเช่นสมมติเจอทางเลี้ยวอาจจะวิ่งด้วยความเร็วที่ลดลงแต่ถ้า ไม่เจอเลี้ยวให้วิ่งด้วยความเร็วสูงขึ้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคฮะเราก็จะมาทำแข่งกันได้ว่าใครทำได้เร็วที่สุดเดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะครับตัวนี้ลองไปหัดทำเล่นดูนะครับสวัสดีครับ